เมื่อเนิ่นนานมาแล้วเนี่ยมีคนหายจากหมู่บ้านเรานะ Thanom เพราะฉะนั้นอยากจะขอร้อง Thanom ว่าไปตามหาให้หน่อยได้ไหมเป็นผู้หญิงมีรูปร่างที่ค่อนข้างอวบอิ่มแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่านางอยู่ไหนแล้วช่วยพากลับมาที่บ้านหน่อยได้ไหมตอนนี้คนในหมู่บ้านนั้นเป็นห่วงกันมากๆเลยนะ Thanom ช่วยหน่อยนะ
แล้วทำไมลุงไม่ไปตามเองล่ะครับทำไมให้ผมช่วยล่ะครับ
โอ้ อูแก่เร่
โอ้ยกูเบื่อหมู่บ้านนี้เอาละเมื่อกี้นี้เราได้รับจากพ่อใหญ่บ้านแล้วว่าให้ไปตามหาคนสินะซึ่งคนหายอย่างนั้นมันหายไปทางไหนนะ
เท่าที่ลุงจำได้ก็น่าจะทิศตะวันเหนือเฉียงใต้
ผ่านละใกล้ค่ำละเดี๋ยวมันตัวเหี้ยแล้ววะนั่นเฮ้ย ไอ้ อู้ นี่มันบาร์บีคอนหรือเปล่า ครับเตียงหน่อยวะจะได้ผ่านคืนนี้ไปได้อย่างสบายใจพรุ่งนี้เช้าจะได้ออกเดินทางต่อสัตว์เอ้ยกูจะได้นอนไหม กูเจ็บได้ไอ้ โอ้โคตรแม่มึงไอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ตายหาเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเอาล่ะเช้าแล้ว ทิศตะวันเหนือเฉียงใต้สินะมีเหวว่ะ เหล็กเพียบเลยอ่ะไม่เอาฮะภารกิจเราไม่ได้เอาชีวิตรอดแต่เราตามหาคนคนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ โอ้ยตอนนี้เรา ผ่านป่าทึบอยู่สินะ เฮ้ยกูเอ้าเฮ้ยบ้านใครเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยสองหลังติดกันเลยว่ะเฮ้ยฮัลโหลครับคนนี้ คนนี้ สวัสดีครับไม่ว่าคุณชื่อเจนเหรอครับผมได้ข่าวมาว่า คุณพ่อใหญ่บ้านเขากำลังตามตัวอยู่ครับไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าทำไมหนีออกมาล่ะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะที่หนีออกมาเพราะว่าไอ้ลุงนั่นน่ะมันขี้
อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจที่คุณพูดเลยอ่ะ
ปล่อยฉันได้ใช้ชีวิตแบบ slow life ที่นี่เถอะเพราะฉะนั้นหากคุณต้องการให้ฉันช่วยก็บอกฉันได้เสมอเลยนะ
แล้วอย่างนี้คุณจะกลับไปหมู่บ้านไหมครับ
ฉันก็ไม่รู้สินะ
เอ้าอีนี่มันเล่นตัววะเฮ้ย
อ๋อลืมบอกอีกอย่างถ้าหากคุณสามารถหาของมาให้ฉันได้ฉันมีรางวัลตอบแทนนะแบบงามๆเลย
แล้วของที่ว่ามันคืออะไรหรอครับ
มันคือ ทองหนึ่งแท่งเพชร2อันลูกตา ender pearl 2อันและอย่างสุดท้ายที่ฉันชอบมากๆเลยนั่นก็คือ
แอมมาโล
เพราะฉะนั้น
เอามาให้กูซะกูจะ
ตอนนี้เราต้อง ไปหาของนะคุณผู้ชมอ่ะ ไอ้เฮียมีเจนสองด้วยไอ้สัสไม่คนหายสองคนในเวลาเดียวกันอย่างนี้มันไม่ใช่เล่นแล้วล่ะเราต้องรีบไปหาของซะแล้วแหละ <laughs> นางบอกว่าเราจะได้รางวัลอย่างนั้นสินะรางวัลอะไรวะมันจะเลียวออฟาเกนั่นมันอูสเหรอไม่ใช่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยมันมาตุ๋ยน้ำลายกูด้วยแต่ว่าไปเราต้องหาอาหารเหมือนกันนั่นเนี่ยถ้ำหาอะไรเล็กขนาดนี้มึงอย่าใช้คำว่าถ้ำเถอะ ทำเฮ้ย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 กูเจอทองเจอทองเจอทองเฮ้ย เฮ้ยกูเจอทอง3ก้อนเลยว่าช่ำๆก็บอกว่าอวบๆอิ่มๆน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอยากรู้ก็คือ น้องเจนนี่บอกว่าถ้าได้ทองหนึ่งอันแล้วจะให้อะไรมาแล้วครับน้อง อ๋อฮะ เอาไปค่ะ ให้ทอง ได้มาแล้ว แล้วทำอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ยใส่ชุดคืนใส่ชุดคืน แม่งไอ้บุญตากูจริงๆเลยว่ะเหี้ยโลกแม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ยแต่น้องกูกลมจัดของดีไปแล้วน้องชายใครจะอยู่ก็อยู่ กูไม่อยู่ <laughs> กูไม่อยู่แล้วไอ้เอาล่ะน้องเจนนี่เจนนี่หนึ่งอยากจะกลับกับเราไหมคะอุ้ยเหมือนน้องอยากจะกลับตามมาค่ะไอ้ผู้ใหญ่บ้านมาส่งเลยนะครับดูก่อนผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหมเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วครับผมบัมบัมครับบัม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 
โอ้ทำได้ดีมากโอ้ทำได้ดีมากเลยโอ้ผมปลาบปลื้มจริงๆเลยขอบคุณมากที่พาเจนนี่กลับมานะแต่ว่าเราไม่มีตังค์หรอกที่จะจ้างหรือจ่าย
เอ้าทำไมอ่ะคุณจ้างผมมันไม่ใช่ ไม่เป็นไรถือว่า น้องสองคนนี้ เป็นค่าจ้างแล้วกันนะ เอาละแค่น้องเจนนี่คะถือว่าหนูปลอดภัยแล้วหนูห่างไกลจากอีตาแก่โรคจิตนั้นแล้วตาแก่โรคจิตอาจจะไปต่างโลกแล้วก็ได้เอาไปค่ะ พี่ให้ทองค่ะ ทำไมมันกลมได้ขนาดนี้วะมันมีความ วะ มึงเก็บรายละเอียดดีเลยวะมึงหายเนโพมึงหายากขนาดนี้เลยโอ้ หายากขนาดนั้นเลยเอ้ย เฮ้ยเจอแล้ว2ตัวเลยเอาว่ะ มาแล้ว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  โอ้ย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 มันตีกูได้ไงวะมาดิเหี้ยเหี้ยมึงเก่งจริงเจ๋ออ่ะ ตึมนิ่มหนุ่มนิ่ม ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่เจอเพชเลยอ่ะกูเจอแค่เม็ดเดียวอ่ะพี่แล้วกูอยู่วาประมาณ10เพราะฉะนั้น อุ้ยมันต้องมีเพชรแล้วดิ แต่มันไม่มีเอ้า เอาพูดมาไปเว้ยเอาเว้ยร่ำรวยเงินทองกูได้มากี่อัน7อันเหลือๆว่ากลับบ้านเลยดีกว่าไอ้นางพี่อยากจะลอง พี่ทำงานมันเหนื่อยๆมากๆเลยน้องพี่ถือว่าพี่ขอนะ ได้หรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไหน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 ลองอันนี้ดิ พี่มี Ender Pearl อ่ะตามที่เราสัญญากันแล้วอ่ะเอาไปค่ะ ทำไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมุมนี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่งไอ้ ผมดิ้งจริงอันน้อง อันสุดท้าย job สุดท้ายพี่อุตส่าห์
เสกมาเลยนะ
เอาไป งานปิด job ของวันนี้ถือว่าภารกิจพี่สำเร็จมาจีบูจีบีกัน <laughs> กูนี่ชอบจริงๆเลยอะไรอย่างงี้เนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ย เจนโอ้เจน เจน เอาละครับก็คงจบกันไปแล้วกับการตามหาน้องเจนนะครับ เป็นการตามหาที่ยาวนานมากไอหานี่ไม่เท่าไหร่นะไอกูหาเพชรนี่แหละเหนื่อยจริงอะไรจริงเอาเป็นว่าทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าก็ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับแน่นอนว่าคลิปแนวนี้มันจังไรเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับดูสิว่า ครั้งหน้ามันจะเป็นอะไร